มื้อนี้ก็ตกตอน นี่ มีสุหลุม ลงใส่อันไฮ่นาเนาะจ้ะนี่ ตื้มหลายเติบเนาะจ้ะ เมื่อคืนนี่ก็ตก ตกอัน มาใส่หลุม พกมากก็ดีใจเนาะจ้ะเนาะ ว้ายมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง ฝนตกมามันก็สิได้ไหลลงหั่นตัวว่าซั่นว่าโอ้ย <laughs> เข้าใจแล้วค่ะซั่นดอกว่า พุ่นน่ะพี่น้องเนี่ย หน้าใกล้ๆกันนี่ล่ะพี่น้องแล้วเบิ่งเขาเรางามงามงาม มันก็คอกงัวเนาะจ้ะ บ้านก็คอกงัวกะ ห่างกันอยู่ดอกยอดตก ตกแล้วแล้วก็มาเบิ่งเนาะจ้ะ มาเบิ่งฝน ฝนตกมากก็บ่ท่วมดอกจ้ะนี่ นี่ล่ะมันสิไหลลงมานี่ล่ะเนาะจ้ะเดี๋ยวปะพาไปเบิ่งหม้องอัน น้ำเขาไหลลงเนาะจ้ะเนาะพอบ้าน เสมอแล้วว่า ก็เฮ็ดสโลปเวลา บรรยากาศหลังฝนตกจ้าพี่น้องแล้วเบิ่ง หน้าพวกป้าเพิ่นแล้วเบิ่ง นี่ละวานลาลาเนาะ ตกอัน มาใส่หลุม จ้ะเนาะ สิได้สามหลายอยู่เด้นี่ของคุณยายนี่ หน้าข้างๆกันเนาะจ้ะ นี่ มี สุหลุม เต็มพอล่อแพ้เล่ <laughs> ต้อง ลงท้องร่องนี่ล่ะจ้ะนี่ออกไปพูดลงไปสู่ไฮ่นาเนาะจ้ะเนาะ ยอดตก น้ำไหลมาไหลมาออกมาจากพุ่นละทั้งคอกงัวก็ไหลลง มานี่เนาะจ้ะเนาะนี่ ไหลลงมานี่มานี่นี่พี่น้องจ้านี่ ไหลลงมาจ้ะ ตะเบิ่งพี่น้อง อับซะ ถ้ามันสิซุ่มสิเย็นซะเนาะพี่น้องเนาะ สองพี่น้องเรากลนจนว่า ฝนตกมากก็บ่ท่วมดอกจ้ะนี่ นี่ล่ะมันสิไหลลงมานี่ล่ะเนาะจ้ะเดี๋ยวปะพาไปเบิ่งหม่องอัน น้ำเขาไหลลงเนาะจ้ะเนาะพอบ้าแล้วคนแล้วแล้วฝนก็ตกมา คนแล้วจ้า หลุม ประมาณ5 โมงเนาะจ้ะเนาะ ชาวนาก็รอฝนจังซี่ล่ะจ้าฝนตกมาก็ดีใจ มีสุหลุมจ้ะพี่น้อง ไป พี่น้อง สามหลุมนี่ล่ะนี่เต็มพอล้ออันนี้ก็มีตัวนี่ เต็มพอล้อแพ้แล่ พอตะกลแล้วเนาะจ้ะนี่ ฝนมาตกมาใส่ถ้าเป็นตอนละ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะแม่นางฝากเลยเด้อจ้า เทั้งตะลิตน เทั้งดีใจเนาะจ้ะดีใจที่ฝนตกใส่นา มีน้ำขังเนาะจ้ะ พี่น้อง สามหลุมนี่ล่ะนี่เต็มพอล้ออันนี้ก็มีตัวนี่ ยอดตก เทั้งตะลิตน เทั้งดีใจเนาะจ้ะดีใจที่ฝนตกใส่นา มีน้ำขังเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะแม่นางฝากเลยเด้อจ้า มันก็คอกงัวเนาะจ้ะ บ้านก็คอกงัวกะ ห่างกันอยู่ดอก ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้แม่นางเลยเด้อจ้า ละวานล่ะล่ะบ่มีอันหญ้าก็ดีไปจังหนึ่งแต่ว่าต้องสาม เบิดหลายคักอยู่ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะจ้าเนาะแม่นางฝากเลยเด้อจ้า ไปยายพาไปเบิ่งบักแตงยาย <laughs> น้ำสิท่วมบ่นี่นะ เป็นทางน้ำเนาะจ้ะเนาะนี่เป็นท่อไหลลงใส่อันไฮนาเนาะจ้ะนี่ ตื้มหลายเติบเนาะจ้ะ เมื่อคืนนี่ก็ตกอับซะ ถ้ามันสิซุ่มสิเย็นซะเนาะพี่น้องเนาะ สองพี่น้องเรากลนจนวันนี่นะ เป็นทางน้ำเนาะจ้ะเนาะนี่เป็นท่อไหล ฝนตกใส่ ดีที่อัน คลิปแม่นางสีดานี่เลยจ้าขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้แม่นางขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ ยอดตก สวัสดีจ้าสวัสดียามมื้อแลงเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝน เต็มพอล่อแพ้แล่ พอตะกนแล้วเนาะจ้ะนี่ ฝนมาตกมาใส่ถ้าเป็นตอนละ สวัสดีจ้าสวัสดียามมื้อแลงเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนจ้ะเนาะ สิได้สามหลายอยู่เด้นี่ของคุณยายนี่ หน้าข้างๆกันเนาะจ้ะแล้วฝนแล้วแล้วฝนก็ตกมา กนแล้วจ้า หลุม นะพี่น้อง สามหลุมนี่ล่ะนี่เต็มพอล่ออันนี้ก็มีตัวนี่ ทั้งตะลิตน ทั้งดีใจเนาะจ้ะดีใจที่ฝนตกใส่หน้า มีน้ำขังเนาะจ้ะ ลงทองร่องนี่ล่ะจ้ะนี่ออกไปพูดลงไปสู่ไฮนาเนาะจ้ะเนาะ ไปยายพาไปเบิ่งบักแตงยาย <laughs> น้ำสิท่วมบ่ สัญจรสะดวกเนาะจ้ะเนาะ ฝากคลิปแม่นางสีดานี่เลยจ้า ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่นาง ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะจ้ะเนาะ สิได้สามหลายอยู่เด้นี่ ของคุณยายนี่ หน้าข้างๆกันเนาะจ้ะ ประมาณ 5 โมงเนาะจ้ะเนาะ ชาวนาก็รอฝนจั่งซี้ล่ะจ้า ฝนตกมาก็ดีใจ ฝนตกใส่ ดีที่อันเสมอแล้วว่า ก็เฮ็ดสโลปเวลาอันฝนตกมามันก็สิได้ไหลลงหั้นตั่วว่าซั่นว่า โอ้ย <laughs> เขา